สำหรับใครมองหารถ MPV ขนาดกลางไว้ใช้งานวันนี้นุชแนะนำกับเจ้าตลาดอีกหนึ่งรุ่นเลย โตโยต้า Veloz 1.5 Smart ปี 2022 กับราคาเสนอขายที่เพชรยนต์ 599,000 บาท มาพร้อมไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ 66,000 กิโลเท่านั้น สภาพตัวรถสวยกริบเดิมโรงงานค่ะ การันตีมาให้เลยนะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมา ใครมองหาอยู่นะคะ จัดได้เลยคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อนอยู่ที่ 12,000 เท่านั้น ได้รถน้องๆป้ายแดงไปใช้งาน เป็นรถ7ที่นั่งที่มาพร้อมความประหยัดนะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ด้วยรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานบ้างคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะคะดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวนุชจะพาดูรายละเอียดโครงสร้างต่างๆ หรือว่าออปชันของตัวรถนะคะว่าสมคำร่ำลือหรือว่าเป็นรถที่ยอดฮิตแค่ไหนไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV มือ2นะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะมาเจอกันนะคะที่สำนักงานใหญ่ค่ะอยู่ที่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะคะนุชมีรถนะคะตัว โตโยต้า Veloz หรือว่าเป็นรถ MPV ขนาดกลางเนี่ยมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะและต้องบอกไว้เลยว่าใครที่อยากได้เป็นรุ่น 7 ที่นั่งแต่ได้ความประหยัดและปีใหม่ไม่หลักหมื่นนะคะต้องไม่พลาดคันนี้เลยกับ โตโยต้า Veloz นะคะ 1.5 Smart ค่ะได้เป็นรถปี 2022 กับบอดี้สีดำเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมไมล์วิ่งใช้งาน 67,000 กิโลเมตรเท่านั้นได้เป็นรถใช้งานมาแค่มือเดียวมาพร้อมออปชั่นนะคะจัดเต็มมาให้เลยสำหรับตัวโฉมนี้และราคา 599,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นรถ MPV ขนาดกลางที่เป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นกับ Toyota เลย ซึ่งคันนี้ได้ไมล์แค่ 67,000 เท่านั้นนะคะบอกกันเลยว่าตัวรถเนี่ยเราการันตีมาให้แล้วนะคะสภาพสวยเกรด A รอบคันแน่นอนรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานกันบ้างเนี่ยเราจะพาชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะว่าคันนี้สภาพสวยน่าใช้แค่ไหนบ้างมาเริ่มดูในส่วนของการดีไซน์ด้านหน้าคันนี้กันก่อนเลยสำหรับตัวนี้นะคะดีไซน์พรีเมียมด้วยกระจังหน้าสีดำใหญ่แบบนี้นะคะสวยกริบเลยนะมาพร้อมสีดำเงาตรงนี้นะคะเป็นรอยแบบ กั้นฉากนิดนึงนะสวยมากอยู่ในสภาพแบบเรียบเนียนเลยนะคะเงาวับเลยคันนี้ ไมล์แท้ 67,000 กิโลเท่านั้นนะคะด้านหน้าตัวรถดีไซน์หรูพรีเมียมด้วยไฟหน้า LED ค่ะพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะดีไซน์ทรงสปอร์ตหรูจัดเต็มมาให้สำหรับตัวโฉมนี้เลยหรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดงานสีคันนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดตัวฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถสภาพสวยเดิมเลยไฟหน้าทั้งสองข้างไม่มีร่องรอยการแตกร้าวมานะคะสภาพสวยเนียนกริบแบบนี้ การันตีมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์ตัวรถออปชันที่เขามีให้มา และราคาไม่ถึงล้านนะคะได้รถ MPV ขนาดกลางที่ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้และที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะต้องบอกก่อนนะคะคันนี้นะคะคุ้มค่าเลยนี่อะมาดูกันต่อเลยเหลี่ยมสันเส้นสายตัวด้านข้างนะคะมาในสภาพเดิมนะโป่งซุ้มล้อสวยเดิมโรงงานได้เป็นแม็กอลลอยขอบ 16 สี two-tone แบบนี้มาให้แล้วนะคะยางใหม่เลยปี 22 มาแล้วนะคะเดี๋ยวนุชดูแลให้ใหม่นะแล้วก็โป่งซุ้มล้อสภาพสวยเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาสีด้านข้างไม่มีรอยบุบนะคะไม่มีร่องรอยรักยิ้มเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมหรือกระจกรอบคันก็ยังได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าด้วยนะคะคันนี้ระบบมองข้างนะคะเป็นระบบพับไฟฟ้ามาแล้วนะมีไฟเลี้ยวมาในตัวด้วย สวยเงาวับเลยคิ้วกันศาสตร์มีมาให้4บานกระจกรอบคัน part เดิมนะคะได้แม็กลายสปอร์ต อยู่ในสภาพเดิมด้วยนะคะอ่ะกระจกรอบคันนะ part เดิมเปิดเข้ามาแล้วภายในคันนี้คุณพี่พรีเมียมสุดๆเลยนะคะด้วยเบาะหนังแท้โรงงานสภาพไม่มีช้ำนะคะไม่มีร่องรอยการขีดขูดเลยภายในสภาพสวยกริบได้ในส่วนของออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วค่ะจอกลางรองรับ Apple CarPlay Android Auto กล้องถอยหลังมีมาให้จากโรงงาน ระบบ Air Auto ค่ะ Push Start เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction คอนโซลหน้านะคะโอ้โหสวยกริบไม่มีช้ำเลยสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูคันนี้นะคะหัวน็อตเมคอาร์คไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานแผงประตูอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยค่ะน็อตเดิมเมคอาร์คเดิมสวยๆแล้วภายนอกภายในสเปคเดิมโรงงานนะคะสวยครบจบในคันเดียวกับ MPV ขนาดกลางหรือว่ารถ7ที่นั่ง ที่ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะนี่อ่ะมาดูกันต่อเลยเสา B น็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนมานะคะน็อตเดิมสเปคเดิมโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนของตัวรถเลยของตัวน็อตนะคะมาในสภาพเดิมมาดูโครงสร้างจริงได้นะพี่ๆนะคะมาลองแกะดูเมคอาร์คต่างๆได้เลยเพราะว่าเวลานุชรีวิวเนี่ยนุชจะไม่ค่อยแกะให้นะเดี๋ยวยางมันอาจจะหลวมนิดนึงนะวันนี้นิดนึง โครงสร้างนะคะเดิมเลยแบบนี้นะคะอยู่ในสภาพเดิมนะอ่ะ สนใจนะคะติดต่อนุชมาได้เลยที่เบอร์โทร 091 นะคะ 4447982 นุชเพชรยนต์ทักกันเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยพี่ๆขาสำหรับช่องนี้รวม SUV ไว้หลากหลายรุ่นมากเลยถ้าไม่ชอบรุ่นนี้ก็มีอีกรุ่นอื่นนะลองเลื่อนเข้าไปดูเลยแต่อยากแนะนำนะคะสำหรับใครที่มีงบไม่ถึงล้านอยากได้รถ7ที่นั่งที่มาพร้อมออปชั่นหรูหราพรีเมียมนะคะแล้วก็ประหยัดเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะนี่เลยภายในสวยนั่งสบายตัวเบาะด้านหลังพับได้ 60-40 กันเลยนะคะนี่พับสัมภาระเก็บสัมภาระได้นั่งสบายไม่มีแออัดเลยนะคะภายนอกภายในสวยเดิมมาพร้อมแอร์ด้านบนมีมาให้แล้วสภาพสวยแบบนี้เลยภายในกว้างซอกประตูคันนี้นะคะมาในสภาพเดิมตัวน็อต ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพเดิม เหลี่ยมสันเส้นสายนะคะ ไม่มีช้ำค่ะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดด้านท้ายตัวรถ ดีไซน์ไฟท้ายพรีเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย ด้วยไฟท้ายด้านหลัง LED แบบยาวแบบนี้นะคะ ยาวเต็มลำเลยนะ สปอยเลอร์หลังมีมาให้ค่ะ กันชนติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วค่ะพี่ๆขาสวยงามมากๆเลย ไฟท้ายค่ะเหลี่ยมสันเส้นสายนะ คมกริบสภาพเดิม สีรอบคันนะคะ สีเดิมโรงงานด้วย โอ้โห คันนี้ นุชบอกเลยว่าไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ ได้ไปคุ้มเลย 7 ที่นั่ง 1.5 นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระ นี่เลย กว้างมากเก็บกระเป๋าเดินทางได้ 4-5 ใบ หรือลูกค้าอยากจะขนสัมภาระต่างๆนะคะ พับเบาะตรงนี้ลงได้ หรือว่าก็นั่งด้านหลังได้เลยนะคะ โครงสร้างน็อตเดิมนะคะน็อตเดิมๆเลย เรียงลงมาตัวน็อตสภาพเดิมนะคะ ไฟท้ายมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่มีช้ำ ไฟท้าย LED เดิมโรงงานนะคะ สภาพตัวรถถือได้เลยว่าเราการันตีมาให้แล้วนะคะ ว่ารถของเราไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน มีการตรวจรถให้ด้วยนะคะ270 รายการกันเลยนะคะ ความคุ้มค่ามีมาให้ครบแล้วในคลิปนี้ หรือจะเป็นในการใช้งานจริงคันนี้ก็ถือว่าใช้งานดีมากๆเลยเหลี่ยมสันเส้นสายสีรอบคันสภาพสวยกระจกรอบคัน part เดิมแล้วด้วยนะคะอ่ะมาดูกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียด ห้องผู้โดยสารทั้งสองข้าง บอกได้เลยว่ากว้างมากพี่ๆขาดูซอกประตูได้เลยนะน็อตเมคอาร์คต่างๆ มาในสภาพเดิมแผงประตูเดิมค่ะ โครงสร้างต่างๆ มาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยกระจกรอบคัน part เดิม จากโตโยต้านะคะ แล้วก็เสาบีนะคะทั้งสองข้าง สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไข สติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งจากโรงงานมีมาให้เห็นครบๆแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูกัน มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ได้ออปชันอะไรมาบ้างสำหรับตัวรุ่นนี้ push start อยู่ตรงนี้ค่ะ เหยียบเบรกแล้วกดได้เลย พวงมาลัย multifunction นะคะ มาในสภาพเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ไมล์แท้ 67,020 กิโลนะคะ ไมล์แท้เลยนะพวงมาลัยนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อย ไม่มีช้ำ มาพร้อมจอกลางนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ มีมาให้ครบ แล้วก็กล้องถอยหลังก็ถือว่ามีมาให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะจัดได้เลยนี่นะคะ เชื่อมต่อ USB นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว วิทยุบลูทูธApple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบเลย ระบบ Air Auto ค่ะ นี่เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า นะคะ แล้วก็เบรกโฮมมีมาให้ครบเลยนะ แล้วก็มี Wireless Charge ด้วยนี่เป็นไง รุ่นนี้ถือว่าเขามีมาให้ค่อนข้างเยอะ มี Wireless Charge ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมมีมาให้เกียร์ออโต้ push start นะคะ ระบบแอร์ออโต้จอกลางกล้องถอยหลังมีมาให้ติดตั้งจากโรงงานมาให้แล้ว กล้องถอยหลังคือกว้างมากนี่เลยนะคะ คุ้มกันเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้าเรียบหรูแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยถลอกนะคะ ริ้วรอยช้ำไม่มีแน่นอนค่ะ ตัวเบาะมาในสภาพเดิมเดิน เดินได้นะคะ ด้วยสีขาวแบบนี้นะคะ เบาะเป็นสี two-tone สีดำสลับกับตัวสีเบจนะคะ ก็โอ้โหสวยมากเลยคันนี้ จัดได้เลยค่ะพี่ๆค่ะตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสลับผ้านะคะ บอกกันเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับใครมองหาอยู่นะคะ รถ 7 ที่นั่งราคาดี และประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นเลย คันนี้ถือว่าเป็นเจ้าตลาดอีกหนึ่งรุ่นเป็นรถนะคะ ยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยกับค่ายโตโยต้าโตโยต้า Veloz นี่คะ1.5 Smart ค่ะพี่ๆค่ะใครมองหาอยู่จัดได้เลยคันนี้ นุชบอกเลยว่าซื้อไปคุ้มค่าแน่นอน ฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึงด้วยนะประมาณ 11,500 แค่นั้นเลยคุณลูกค้าจ๋าถ้าสนใจ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนะคะ ว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูในคลิปเต็มได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 106 แรงม้ากันเลย มาในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องมารอย QC ต่างๆนะคะ จากโรงงานมีให้เห็นคันหน้านะคะ ตัวน็อต Make Arc นะคะ อยู่ในสภาพเดิมแบบนี้เลยน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราเช็คให้อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเดือน 9 นะคะ แล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงเดิมค่ะ ฝากระโปรงเดิมแบบนี้เลยนะเมคอาร์คแผ่นกันความร้อนมาในสภาพเดิมแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ ใครตามหาอยู่นะคะกับรถ MPV ขนาดกลางหรือว่ารถ 7 ที่นั่งราคาถูกประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นเลยคันนี้ได้ในส่วนของปี 22 ดูพรีเมียมนะคะ แล้วออปชั่นจัดเต็มมาให้เลยผ่อนแค่ 11,500 บาทเท่านั้นตลอดสัญญา สนใจเรียบเพิ่มเติมการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นราคาซื้อสดโทรหานุชโดยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว SUV มือ 2 เข้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ